สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ กับสูตรสมการคำนวณ 2 ตัวล่าง 9 ชุดตรง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสูตรคำนวณที่เราปรับขึ้นมาใหม่ ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่า เป็นสูตรเดิมกับคำนวณที่แยกหลัก ดังนั้นถ้าหากจะรักชอบสมการไหน อันนี้สุดแล้วแต่ความประสงค์ของแต่ละท่าน สูตรคำนวณนี้เราเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก 690 และ 60 ซึ่งดิฉันจะมาจับคู่เซตทางฝั่งซ้ายมือ โดยเราใช้เส้นด้านบน หลัก 10 ล่าง หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน 2 ครั้ง บวกหลัก 10 ล่าง บวก 2 คงที่เท่ากับ x บวก1บวก5 หลักหน่วยล่างเราใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน ไม่มีตัวแปรบวกคงที่เท่ากับ x บวก3บวก3 เริ่มการคำนวณเลยนะคะ 6 ข้ามมาบวก 6 เป็น 12 บวก 2 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ถัดมาหลักหน่วยล่าง หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน 6 บวก 0 ก็ได้ 6 นั่นแหละ 6 บวก 3 ก็ได้ 9 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 ทีนี้เรามาจับคู่เซตนะเพราะว่าเนื่องจากบอกว่าเป็นคู่เซตเดี๋ยวบอกว่าไม่จับให้ 4 6 4 9 4 2 5 6 5 9 5 2 0 6 0 9 0 2อ่ะ พื้นที่จำกัดนะคะ ออกอะไร 690 และ 60 หรือคุณจะให้ฉันซูมนิดนึง กล้อง iPhone นี่ไม่เหมือนอย่างอื่นจริงๆ ออก 42 นะ 593 และ 42 42 คู่นี้นะคะ อันนี้เลข 2 นะเนี่ย ก็มา 2 ตัวล่างของงวดถัดมา ทีนี้มาดูกันต่อ 5 บวกกับ 3 2 6 5 บวก 6 เป็น 11 11 บวก 4 ได้ 15 15 บวก 2 เป็น 17 ใส่ 7 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 5 ได้ 13 ใส่ 3 ถัดมาหลักร้อยบวกหลักหน่วยบน 5 บวก 3 ได้ 8 8 บวก 3 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 3 ได้ 4 อ่ะ เรามาจับทางฝั่งซ้ายนะ 7 8 7 1 7 4ว่าไม่น่าจะมีโควิดแล้วนะ แต่ไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมีเสลดแล้วก็คอแหบคอแห้งเลยนะ ออกอะไร 504 และ 31 504 และ 31 31 และอีกอย่างหนึ่ง ก็ไม่ค่อยได้ นี่ นอกจากไปห้างเท่านั้น แต่ห้างก็คนเยอะเนาะนั่นน่ะสิ แต่ไม่ได้ไปสุงสิงกับใครนะก็เดินใครเดินมันเนาะ หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน2ครั้งบวกหลัก10ล่าง5บวก4นะ5 4 2 8 5บวก8เป็น13 13บวก3เป็น16 16บวก2เป็น18ใส่8 8บวก1ได้9 9บวก5เป็น14อันนี้ดิฉันพักไว้ก่อนนะคะ ตำแหน่งต่อมาหลักหน่วยล่าง5บวก4ได้9 9บวก3ได้12ใส่2 2บวก3ได้5มา เรามาจับฝั่งนี้ก็จะเป็น8 9 8 2 8 5 9 9 9 2 9 5 4 9 4 2และ4 5ออกอะไรฮะ503และ89ในงวดต่อมาล่างออกอะไร8 9มาหลักละตัวนะ ก็จะมีคู่ชุดนี้คู่ชุดแรกเลย8 9มา2ตัวล่างที่เราจับฝั่งนี้ ทีนี้เราเลื่อนขึ้น อีก2งวด ตำแหน่งหลักร้อยบวกหลักหน่วยบน2ครั้งบวกหลัก10ล่างอันไหนที่ใช้มากกว่า2ครั้งเราคูณทดไว้เลย3 2 6 5บวก6เป็น11 11บวก8เป็น19 19บวก2คงที่ได้21ใส่1 1บวก1ได้2 2บวก5ได้7พักไว้หลัก10ล่างหลักหน่วยล่างหรือหลักร้อยบวกหลักหน่วยบน5บวก3ได้8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก3ได้4อ่ะมาจับคู่เซตฝั่งนี้ดูที่1 8 1 1 1 4 2 8 2 1 2 4 7 7ไม่เห็นนะ7 8 7 1 7 4อ่ะออกอะไร3 3 6และ2 1งวดที่แล้ว ออก2 1นี่นะ ปัง <laughs> ต่อไป เรามาดูของงวดต่อไป1สิงหาคม67 1สิงหาคม67หลัก10ล่างหลักร้อยอันไหนใช้2หลัก3หลักเราคูณไว้ก่อน อันนี้หลักหน่วยบนใช้2ครั้ง2 6 12เอาแค่3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก5ได้5พักไว้ทบทวน ทีนี้เลื่อนมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน3บวก6ได้9 9บวก3เป็นเท่าไหร่12 2บวก3ได้5รู้สึกว่ามีสูตรคู่ชุด1มันจะมี0550ด้วยใช่ไหม มันชนกันนะเนี่ย แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะดังนั้นดิฉันมาจับคู่เซตตรงนี้นะ เป็น 9 9 9 2 9 5 เสียงอาจจะเบานะ เพราะว่าคุยไกล ไกลจากกล้อง ลืมติด ไอ้นั่นนะ ลืมติดไมค์ 09 02 05 59 52 และ 55 มีเบิ้ลเนี่ย 99 กับ 55 ทั้งนี้ทั้งนั้นแนวทางในการวิเคราะห์ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณและทดสอบสูตรเท่านั้น ท่านรักท่านชอบก็ดูก็ชม พิจารณาแล้วแต่สติและวิจารณาของท่านเอง เพราะว่าการดูการชมเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล และการตัดสินใจก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเช่นกัน ขอนอกเรื่องนิดนึงเพื่อคุยเนาะ ทีนี้เหมือน เราคุยกันเรื่องข้างนอก เช่น คนเราเนาะทำอะไรอะไรเนี่ย ถ้าถามว่าเราดูเราชม หรือเราเห็นอะไรเนี่ย ไม่ว่า ทุกคนน่ะ ดิฉันคิดว่าทุกคนน่ะมีความคิดเป็นของตัวเอง ที่จะ กลั่นกรองข้อมูลเหมือนคุณเลือกอะไรในชีวิตคุณน่ะ เอาง่ายๆ คุณเลือกใส่เสื้อสีอะไร คุณเลือกซื้อรองเท้าสีอะไร คุณเลือกใส่เสื้อผ้าแบบไหน คุณแต่งตัวสไตล์แบบไหน ถามว่ามีใครไปบังคับเจาะจงคุณได้ไหม นะ อันนี้ยกเว้นเช่น พวกที่ใส่เป็นเขาเรียกว่ายูนิฟอร์ม ใช่ไหม ถ้าแต่งตัวตามสไตล์ปกติ ถามว่าแต่ละคนจะเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะ บางคนต่อให้เห็นว่าเขาใส่แบบนั้นแล้วดูดี บางทีมันก็ไม่ชอบก็มี นะ เหมือนเราบางทีเราเห็นคนอื่นใส่แบบอื่นมันเข้ากับเขา เราใส่มันก็ไม่เข้ากับเรานะ เหมือนกัน ดูสูตรเหมือนกัน บางคนอาจดูสูตรของคนนี้อาจชอบของคนนี้นะ บางคนไปดูของอีกคนนึงโอ้ของคนนี้ดีกว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเป็นการตัดสินใจส่วนบุคคล ความคิดของแต่ละคนอะ ไม่มีใครสามารถไปบังคับได้อะ แม้นคุณจะว่า มันต้องได้สิ ไม่นะ เชื่อไหม ความคิดเนี่ย เป็นสิ่งเดียวที่จะบังคับกันยาก บางครั้งอ่ะ คุณบังคับ บางทีเขาอาจจะเป็นไปตามแบบนั้น สมมุติเราไปอยู่ในกฎเกณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าคุณไม่ชอบ บางทีคุณก็ทำไปอย่างนั้นอ่ะ แต่ถามว่าใจคุณชอบไหม คุณไม่ชอบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่วิถีทางสไตล์แห่งแบบเนี้ย มันขึ้นอยู่กับตัวของบุคคลอยู่แล้วนะ ทีนี้เรามาดูไม่ต้องพูดเยอะ สูตรเนี่ย เขาจะแบ่งออกเป็น2หลัก ถ้าจับคู่เซตนะ เส้นด้านบนเนี่ยจะคือหลักข้างหน้าอยู่แล้ว ถ้าสมมุติมีเส้นด้านบน2เส้น มันก็จะแบ่งเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อันนี้มี2เส้นบนล่าง ก็จะเป็นหลักสิบกับหน่วย ซึ่งขึ้นอยู่กับหัวข้อของคลิปว่าเป็นหลัก10บนหรือหลัก10ล่างหรือหลักหน่วยล่างนะ อันนี้ถ้าหากว่าได้หลักละ3ตัว เวลาจับคู่เซตก็จะเป็น9 ถ้าได้หลักละ2ตัวจับคู่เซตก็คูณกัน2 2 ก็ได้4ชุด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ทุกท่านคงเข้าใจอยู่แล้ว capture และขอขอบคุณการติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ